อยากจะได้บอกว่าคิดถึงเธอ อยากจะได้โทรไปหาเหมือนวันก่อน อยากจะได้อยู่ใกล้ชิดเหมือนเดิมโอ้ baby อยากเป็นคนที่เธอโทรหาทุกวันอีกสักครั้ง แต่เรื่องจริงกลับไม่เป็นอย่างนั้น เพราะว่าเรื่องจริงก็เกิด หากว่าในวันนี้เรายังอยู่ด้วยกัน ไม่รู้ว่าใจฉันจะมีความสุขมากขนาดไหนคงได้ทำให้เธอยิ้มคงได้บอกคำว่ารักเธอไกลๆคงได้ทำอะไรอีกมากมายที่ยังค้างคาใจจากวันนั้น อยากให้เธอจับมือฉันเหมือนเดิม อยากที่จะกลับไปเริ่มต้นกันใหม่ อยากที่จะให้เธอนั้นเข้าใจ ว่ายังมีเรื่องราวมากมายอยากจะทำเพื่อเธอ อีกสักครั้ง แต่เรื่องจริงกลับไม่เป็นอย่างนั้นหากว่าในวันนี้เรายังอยู่ด้วยกัน ไม่รู้ว่าใจฉันจะมีความสุขมากขนาดไหนคงได้ทำให้เธอยิ้มคงได้บอกคำว่ารักเธอไกลๆคงได้ทำอะไรอีกมากมายที่ยังค้างคาใจจากวันนั้น ฉันไม่รู้จากนี้จะได้เจอเธอหรือเปล่าและไม่รู้จากนี้จะได้พบเธอหรือไม่บรรยายในการระบายเป็นเพลงนี้ เพื่อบอกให้เธอรู้ สิ่งที่อยู่ในใจฉันว่าทุกวันฉันยังคงคิดถึงเธอถ้าหากว่าในวันนี้
เรายังอยู่ด้วยกัน ไม่รู้ว่าใจฉันจะมีความสุขมากขนาดไหน
คงได้ทำให้เธอยิ้มคงได้บอกคำว่ารักเธอไกลๆคงได้ทำอะไรอีกมากมายที่ยังค้างคาหากว่าในวันนี้เรายังอยู่ด้วยกั นไม่รู้ว่าใจฉันจะมีความสุขมากขนาดไหนคงได้ทำให้เธอยิ้มคงได้บอกคำว่ารักเธอไปไกล คงได้ทำอะไรอีกมากมายที่ยังค้างคาใจจากวันนั้น ที่คงรักหาหัวใจ ของเธอ Oh baby, if you still belong with me, I'm gonna love you so you'll never leave. Oh, oh, I'm missing you, my baby. Oh, one more time. Oh, baby, if you still belong with me, I'm gonna love you so you never leave. Oh, ขอบคุณครับสวัสดีทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ ก็ เอาไหนขอฟังเสียงกรี๊ดคนรักแม็กหน่อยได้ไหมครับ สวัสดีครับ น่ารักมากเลยนะครับผมรู้สึก จริงๆหลายๆคนเราน่าจะเพิ่งจะรู้จักกันใช่ไหมครับ แต่ก็รู้สึกเหมือนว่ารู้จักกันมานานแล้วนะครับทุกคนดูอบอุ่นน่ารักมากเลยขอบคุณมากครับผม วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่นี่นะครับแล้วก็ขอบคุณน้องแม็กมากนะครับที่ให้ โอกาสผมมาร่วมเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตนี้นะครับก็ มาเป็นแขกรับเชิญคอนเสิร์ตเขาจะให้ร้องเพลงตัวเองอย่างเดียวคงไม่ได้นะครับผม อ๋อโอเค พร้อมใช่ไหมครับคงจะต้องร้องเพลงคู่นิดนึงนะครับผม
ครับผม
ครับผมเพลงนี้เป็นเพลงที่แม็กเลือกมานะครับ
ใช่ครับผมก็คือว่าแม็กมีความคิดว่าการที่พี่ตู่มาร้องเมื่อกี้ฟังจากเสียงกรี๊ดกันแล้วเนี่ย คือมันชัดเจนนะพี่คือว่าหลายๆคนเนี่ยคงหมายปองพี่ตู่อยู่ แล้วก็
แต่
เพลงนี้
ว่างานเนี้ย เขาจัดมาให้แม็กนะครับพี่ตู่ว่าเขาต้องหมายปองแม็กมากกว่าพี่ตู่แน่นอน
<laughs> แต่ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่แม็กอยากจะเหมือนกับว่าให้พี่ตู่ร้องให้กับทุกคนว่าถ้าเกิดจะรักกับพี่ตู่อ่ะอย่ามาเล่นๆนะ
ไม่เอานะขำๆเนี่ย
อย่า love พี่ตู่ for fun
ครับผม
for fun นะครับผม
เพื่อสนุกสนานไม่ฟันเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ครับ fun สนุกสนาน
FUN
ครับผมครับผม
ครับผม <laughs>
<laughs> ครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแม็กจะมาช่วยกันร้องกับพี่ตู่แล้วกันนะครับผมโอเค